ตอนที่201ท่านต้องลองดู ฟังข้าช้าๆ 2-3 วันก่อนที่ข้าจะมาที่นี่ข้าบังเอิญได้ยินผู้อาวุโสหลายคนทะเลาะกัน เขาบอกว่าจะส่งพระบุตรไปจุติผู้เฒ่าบางคนไม่เห็นด้วยว่าถ้าส่งพระบุตรศักดิ์สิทธิ์ไปคงกลับมา ฟังนะฟังนะพวกเขาพูดถึงที่มาของประตูอมตะหมื่นร่าง ว่ากันว่าเมื่อหลายแสนปีก่อนสำนักหมื่นกายอมตะเคยสืบเชื้อสายมาจากชายผู้เข้มแข็งที่ไม่มีใครเทียบได้ เขาพูดถึงหญิงงามสวยหลายคนในตระกูลและรวมพลังเข้าด้วยกันในท้ายที่สุดมีหญิงเพียง10 คนเท่านั้นที่ให้กำเนิดให้กับเด็กๆตั้งแต่นั้นมาสำนักหมื่นร่างอมตะได้เริ่มปรากฏให้เห็นและจนถึงขณะนี้ร่างอมตะที่น่าอัศจรรย์และยอดเยี่ยมมากมายก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ข้าอยากจะฟังต่อแต่ถูกผู้เฒ่ามาพบเสียก่อน ชายวัยกลางคนกล่าวอย่างเคร่งขรึมประวัติความเป็นมาของประตูอมตะร่างกายนับไม่ถ้วนนั้นซับซ้อนกว่าที่ข้าจินตนาการไว้มาก ข้าสงสัยว่าต้นกำเนิดของประตูอมตะร่างกายนับไม่ถ้วนนั้นเกี่ยวข้องกับคนที่แข็งแกร่งที่สั่งเราบางทีพวกเขาคือบรรพบุรุษของเรา อูเจอตงครุ่นคิดไม่น่าแปลกใจเลยที่ร่างอมตะที่แข็งแกร่งที่สุด10ร่างจะถูกเก็บรักษาไว้ในเส้นเลือดทั้ง10เท่านั้นมีเรื่องราวเช่นนี้เจ้ารู้ที่มาของชายผู้แข็งแกร่งหรือไม่ ไม่ทราบ ชายวัยกลางคนก็ทำอะไรไม่ถูกเช่นกันหากเขายังคงฟังต่อไปเขาจะได้ยินคำตอบที่เขาต้องการอย่างแน่นอน เป็นไปได้ไหมว่าชายที่แข็งแกร่งคือเจ้าแห่งดินแดนหยวนสีแดง บางคนคาดเดาได้และในปัจจุบันพวกเขานึกถึงแต่ชายชราคนนี้เท่านั้นมีเพียงพลังของเขาเท่านั้นที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้ ถ้าเป็นเขาอาจจะสามารถให้กำเนิดลูกหลานที่แข็งแกร่งเช่นนี้ได้ อูเจอตรงสายหัวเมื่อรวมกับผู้หญิงหลายคนแล้วทายาทของเด็กหญิงทั้ง10คนล้วนเป็นอมตะ ชายที่แข็งแกร่งคนนี้เป็นชายที่แข็งแกร่งที่ก้าวข้ามอาณาจักรที่สองของดวงดาวอย่างแน่นอนเขาไม่สามารถเป็นนายของซีหยวนได้มันอาจจะเป็นตำนานเทพ เป็นไปได้ไหมว่าสำนักหมื่นกายอมตะเป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากเหล่าทวยเทพ สาวกหลายคนของสำนักหมื่นร่างอมตะต่างตกตะลึง มีคนบ่นว่านี่คือสิ่งมีชีวิตที่ตกลงมาเมื่อนานมาแล้วตามตำนานเล่าว่าพลังการต่อสู้นั้นน่ากลัวที่สุด ในยุคที่เหล่าเทพอาศัยอยู่ไม่มีที่สำหรับเผ่าพันธุ์มนุษย์เลย มันน่ากลัวมาก แม้ว่าอูเจ๋อตงจะไม่ได้ถามสิ่งที่เขาต้องการจะถามแต่เขาก็รู้อีกอย่างหนึ่ง ลูกสาวของสำนักหมื่นกายอมตะเคยแปดเปื้อนโดยมหาอำนาจที่ไม่มีใครเทียบได้ เป็นเพราะเหตุการณ์นี้ทำให้ร่างอมตะที่ตงเฉิงรู้สึกว่าน่ากลัวเกิดขึ้น สำนักหมื่นกายอมตะเป็นร่างกายที่มีเอกลักษณ์ในหมู่10สำนักอมตะซึ่งเป็นอัจฉริยะในอาณาจักรเดียวกันของตงเฉิงและสำนักหมื่นกายอมตะนั้นอยู่ยงคงกระพัน เจ้าลุงมีเทพเจ้าที่น่ากลัวจริงๆในโลกนี้และมีเพียงมนุษย์รวมกันเท่านั้นที่จะให้กำเนิดร่างนางฟ้าที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ได้ เย่ฟานก็รู้สึกตกใจมากเช่นกันโลกที่เขาอยู่ก็มีร่างกายศักดิ์สิทธิ์และเป็นอมตะเช่นกันแต่พวกมันทั้งหมดเกิดมาและร่างกายที่นี่สามารถสืบทอดได้ซึ่งช่างอุกอาจมาก คำถามของเย่ฟานทำให้อูเจ๋อตงนิ่งงันและพูดว่าท่านนี้ต้องแข็งแกร่งมาก ท่านแข็งแกร่งมากเจ้าทนได้ไหม อย่าตกใจไปเจ้าลุงหลี่และข้ามีผู้สนับสนุนมากมาย อูเจอตงกล่าวด้วยรอยยิ้ม จริงหรือหลอก เจ้าคิดอย่างไร อูเจอตงยิ้มและไม่พูดอะไรและกลับไปพร้อมกับเย่ฟาน ในเวลานี้ต้วนเต๋อและสุนัขของจักรพรรดิดำก็กลับมาจากคนละทิศทางกัน เจ้าได้อะไรมาบ้าง อูเจ๋อตงถาม ไม่ สุนัขของจักรพรรดิดำส่ายหัว ข้าคิดว่าอาจมีหลุมศพอยู่ใต้ดินเราควรลงคะแนนเสียงไหม เหล่ตาของเขาและพูดด้วยรอยยิ้ม ดวงตาของสุนัขสีดำเป็นประกายและพูดว่า ข้าคิดว่ามันโอเค เย่ฟานพูดไม่ออก อูเจ๋อตงไม่ต้องการบ่นและพูดว่า อย่าฆ่าตัวตายแต่มีคนที่แข็งแกร่งมากที่นี่เพื่อปราบปรามพวกเขา หากพวกเขาถูกรบกวนเรากลัวว่าเราจะกินไม่ได้แล้วเดินจากไป ตอนนี้สิ่งสำคัญไม่ใช่การขุดหลุมศพแต่ต้องค้นหาให้เจอว่าพวกเขาเป็นใครมาจากไหนและพวกเขาต้องการทำอะไร ต้วนเต๋อยักไหล่และมองไปที่อูเจ๋อตง ข้าไม่คิดว่าคนที่ทำงานหนักจะรู้ที่มาของคนที่แข็งแกร่งเหล่านี้หากเจ้าต้องการทราบที่มาเจ้าต้องเริ่มจากคนที่แข็งแกร่งเหล่านี้ เจ้ามีวิธีแก้ปัญหาหรือไม่ สุนัขของจักรพรรดิดำมองไปที่ต้วนเต๋อ ข้าไม่ ข้ามีวิธี เย่ฟานยิ้มและมองอูเจ๋อตง ข้าไม่รู้ว่าท่านเต็มใจหรือไม่จำไว้ว่าผู้เฒ่าจือหยานพูดในวันนี้ ต้นเต๋อและสุนัขของจักรพรรดิดำและพูดว่าแผนของคนที่มีพลัง เย่ฟานพยักหน้าและกล่าวว่ามันเป็นแผนของชายหนุ่มรูปงามท่านต้องทำงานหนัก อูเจอตงปฏิเสธเป็นไปไม่ได้ที่ข้าจะยอม ต้วนเต๋อกล่าวว่าเป็นอย่างไรบ้างถ้าเขาชอบข้าโดยไม่พูดอะไรสักคำข้าก็รีบเข้าไปอยู่ในอ้อมแขนแล้วปล่อยให้เคี่ยนตีข้าและปล่อยให้เขาเล่นกับข้า เย่ฟานชักชวนใช่แล้วท่านลุงแค่เสียสละ สุนัขของจักรพรรดิดำกล่าวว่าอย่าหลบเลี่ยงของดีแบบนี้ข้าอยากจะมาแต่น่าเสียดายที่ไม่ดูรีบหน่อยเพราะเจ้ายังหน้าตาดีอยู่รีบๆหน่อยสิใช้มัน เย่ฟานเฮยหวงและต้วนเต๋อผลัดกันเกลี้ยกล่อมเจ้าต้องไปทดสอบก่อนหาเบาะแสและหากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นจงวิ่งหนีเขาไม่สามารถรั้งเจ้าไว้ที่นั่นได้ อย่าอวดดีรีบไปซะ ท่านลุงคืนนี้ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว พวกเขาทั้งสามผลักอูเจ๋อตงไปที่บ้านหินที่ผู้อาวุโสจือหยานอาศัยอยู่ หน้าผากของอูเจ๋อตงทำอะไรไม่ถูกและในที่สุดเขาก็มุ่งหน้าไปข้างหน้าโดยไม่เชื่อว่าจือหยางจะยังรังแกเขาได้ เพียงแค่เคาะประตูสาวใช้ก็ตรวจดูแล้วพูดว่าตามหาจือหยานเขาไม่กลับมาไว้วันอื่นเถอะ เขาอยู่ที่ไหน เขาควรจะอยู่ที่นั่นสาวใช้ชี้ไปอีกทาง ขอบใจเจ้าอูเจ๋อตงกลับมาแล้วพูดกับเย่ฟานและคนอื่นๆว่า เขาไม่อยู่ในบ้านดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ที่นั่นและข้าไม่รู้ว่าจะทำอะไรที่นั่นโดยไม่นอนตอนกลางคืนฮวยหวงแซงทำเป็นลึกและพูดว่าต้องมีอะไรยุ่งยากทำไมเราไม่ไปดูกัน อยู่ในใจข้าเลย อูเจ๋อตงเย่ฟางฮวยหวงและต้วนเต๋อมุ่งหน้าไปยังทิศทางที่กำหนดทันที หลังจากเดินไปประมาณสักระยะป่าดอกท้อก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าพวกเขาและในป่าดอกท้อก็แขวนเสื้อผ้าและเส้นด้าย มีทะเลสาบอยู่หน้าป่าดอกพีชและมีเด็กและผู้คนมากมายในทะเลสาบ เด็กกำลังเล่นอยู่บนชายฝั่งทะเลสาบ บางคนไม่สวมเสื้อผ้าด้วยซ้ำและเปลือยกายและขาว ในทะเลสาบเดินขึ้นลงฝั่ง ลงไปเร็ว ต้วนเต๋อเหลตาและหมอบลงบนพื้นสูง สุนัขของจักรพรรดิดำเย่ฟานและอูเจอตงก็ติดตามเขาไปบนพื้น มองทะเลสาบด้วยความชื่นชมบนใบหน้าของพวกเขา ปากของสุนัขของจักรพรรดิดำกำลังจะน้ำลายไหล ในโลกนี้มีใครจะกล้าขนาดนี้เลยเหรอ การกล้าเล่นน้ำในทะเลสาบตอนกลางคืนถือเป็นสิ่งที่มีชีวิตจริงๆ มันรู้สึกไม่ถูกต้องเย่ฟานกล่าว ไม่ถูกต้องจริงๆทุกคนดูสวยมากฮวยหวงพูดพร้อมกับแลบลิ้นออกมา ข้ารู้สึกเหมือนมีผีอยู่ที่นี่ เย่ฟานพูดว่าท่านลุงอย่ากลัวตอนกลางคืนนะ เจ้าไม่รู้เกี่ยวกับดินแดนต้องห้ามของเล่ยเจ๋อมากเท่ากับข้า ข้าไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องปกติโดยสิ้นเชิงเป็นเหตุผลที่ว่าที่นี่ไม่มีป่าดอกท้อหรือทะเลสาบที่นี่มีปัญหาแน่นอนที่นี่เราอาจโดนผีเข้าก็ได้ แต่ที่แปลกคือขนาดข้ายังมองไม่เห็นว่าเป็นผีเลยเหรอ ที่นี่มีปัญหาแน่นอนรีบออกไปกันเถอะ อูเจอตงมองไปรอบๆแต่ไม่พบผู้เฒ่าจือหยานดังนั้นเขาจึงต้องรีบออกไปมีปัญหาใหญ่อยู่ที่นี่ อูเจอตงรีบลุกขึ้นและหยุดอยู่ที่นี่ วันรุ่งขึ้นพวกเขามาที่นี่เพื่อแอบดู สิ่งที่น่าทึ่งก็คือไม่มีป่าดอกท้อและทะเลสาบที่นี่ไม่ต้องพูดถึงผู้คนมากมายเลย มันเป็นผีจริงๆ เย่ฟานมีความรู้สึกน่าขนลุกแต่ภาพเมื่อวานนั้นสมจริงมาก ไปดูตอนกลางคืนกันเถอะ สุนัขของจักรพรรดิดำก็มีขนเล็กน้อยเช่นกัน กลางคืน พวกมันปรากฏตัวอีกครั้งในแถบนั้นขณะที่ดวงจันทร์ถูกเมฆดำบดบัง ฉากจากเมื่อคืนก็ค่อยๆปรากฏขึ้นอีกครั้งที่นี่ ป่าดอกท้อทะเลสาบและผู้คนงดงามมากมาย สิ่งที่แปลกคือมันเหมือนกับการกลับมาของฉากเมื่อวานอีกครั้ง ตัวละครและการกระทำก็เหมือนกันทุกประการ บ้าจริง พลังจิตของอูเจอตงออกมาเขาแน่ใจว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่คนแต่ไม่ใช่ผี พวกเขาอยู่ในสภาพที่แปลกมากนี่มันอะไรกันเนี่ย พวกเขาไม่พบอะไรผิดปกติที่นี่เหรอ ต้วนเต๋อยังรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เย่ฟานวิเคราะห์อย่างใจเย็น เจ้าคิดว่าผู้เฒ่าจือหยานเป็นคนทำสิ่งนี้หรือเปล่า ทุกครั้งที่ลุงหลี่มองหาเขาในเวลากลางคืนทิศทางที่สาวใช้ชี้ไปก็อยู่ที่นี่แต่ทุกครั้งที่ข้าไม่เห็นเจ้าจือหยานในทางกลับกันข้าเห็นภาพที่อธิบายไม่ถูกนี้ มันสมเหตุสมผลแล้วต้วนเต๋อและฮวยหวงกล่าว เย่ฟานกล่าวว่าท่านลุงถ้าท่านลองไปหาเขาอีกครั้งพรุ่งนี้เราก็ไม่อยากตามไปอาจมีคนมากเกินไปและเขาก็เขินเกินกว่าจะซ่อนตัวในความมืดและไม่กล้าออกมา คืนที่สอง อูเจอตงมาพบผู้เฒ่าจือหยานและสาวใช้ก็เปิดประตูและชี้ไปที่ตำแหน่งเดียวกันอย่างชำนาญ มันเหมือนกับหุ่นยนต์ไร้อารมณ์ชี้นี้ทุกครั้งและมุมและน้ำเสียงก็ไม่เปลี่ยนซึ่งทำให้อูเจอตงรู้สึกอุกอาจมากยิ่งขึ้น จิตพลังอันศักดิ์สิทธิ์สืบค้นเข้าไปแต่ไม่พบเขาในบ้านหิน เขาไม่อยู่ที่นั่นจริงๆแล้วเขาอยู่ตรงนั้นจริงๆเหรอ อูเจอตงขอให้เย่ฟานต้วนเต๋อเฮยหวงและเซียวหนานอย่าติดตามเขาเดินเข้าไปคนเดียว ตอนดึก ดวงจันทร์ถูกเมฆดำบดบังและป่าดอกท้อทะเลสาบและความงามที่คุ้นเคยเป็นพิเศษก็ปรากฏขึ้นและจิตสำนึกของเขาก็กวาดไปทุกที่ แต่ไม่พบผู้อาวุโสจือหยางเช่นกัน เขาอยู่ที่ไหนอูเจอตงหาเขาไม่เจอ เมื่อมองดูความงามอันเปลือยเปล่าในทะเลสาบเขาก็ไร้รสชาติหันหลังกลับและกำลังจะจากไปทันใดนั้นก็มีสายลมเย็นพัดมา เจ้าสามารถรู้สึกถึงบางสิ่งที่กำลังเข้ามาใกล้เจ้า เสียงกรอบแกรบ อูเจอตงหันหลังกลับและต่อยออกไปแทงทะลุร่างของคนคนหนึ่งที่อยู่ข้างหลังเขา ผู้เฒ่าจือหยางเป็นคนที่เขาชกผ่าน น้องชายเจ้าช่างโหดเหี้ยมยิ่งนักเมื่อข้าปรากฏตัวเจ้าก็แทงข้ามันเจ็บ ผู้เฒ่าซีหยานถอยหลังไป2-3 ก้าวมุมปากของเขายิ้มแย้มรอยยิ้มของเขาแปลกมากราวกับผี ร่างกายที่ถูกเจาะโดยอูเจ๋อตงจะถูกสร้างขึ้นใหม่ทันทีและยังคงสภาพเดิม ผู้อาวุโสนี่เจ้าเองเมื่อกี้ข้าคิดว่ามันเป็นผีข้าอดไม่ได้ที่จะลงมือเจ้าโอเคไหมอูเจ๋อตงพร้อมที่จะต่อสู้หากเขาตำหนิอูเจ๋อตงจะทำร้ายเขาโดยตรง แน่นอนมันเป็นเรื่องปกติ ผู้อาวุโสจือหยานมาหาอูเจิงด้วยรอยยิ้มขายาวสีขาวราวหิมะของเขาบิดเบี้ยวในความมืดและร่างกายของเขาแกว่งไปมาอย่างมาก น้องชายเจ้าจะมาหาข้าเพื่อรับรางวัลหรือไม่คิ้วของเขาเต็มไปด้วยเสน่ห์ซึ่งเย้ายวนใจมาก ไม่ เจ้ามันดื้อมากมากับข้าสิเขาจับมืออูเจ๋อตงและไปที่ป่าดอกท้อ จบตอนที่201ตอนที่202เขาเป็นกระดูกที่เคี้ยวยากจริงๆพระจันทร์มืดและมีลมแรงในเวลากลางคืนแขนและขาเหมือนหิมะของจือหยวนปรากฏต่อหน้าเขาอย่างสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ เขาบิดร่างที่อบอ้วนและขยิบตาราวกับผ้าไหมราวกับหมาป่าตัวร้ายที่กระหายน้ำค่อยๆดึงอูเจ๋อตงซึ่งเป็นแกะสีขาวตัวน้อยเข้าไปในป่าดอกท้อ อูเจ๋อตงรู้สึกสับสนเพราะผู้เฒ่าจือหยานไม่เคยเข้าใจว่าเขากำลังทำอะไรอยู่และตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาปรากฏตัวต่อหน้าเขาก็ได้ทำบางอย่างกับตัวเอง พฤติกรรมของเขาไร้เหตุผลและไม่สามารถเป็นคนอันธพาลเพียงเพราะว่าอูเจ๋อตงหน้าตาหล่อเหลาได้ เขาต้องมีจุดประสงค์ของเขาบางอย่าง อยากได้รางวัลอะไรบอกข้ามาสิ ผู้เฒ่าจือหยานพาอูเจ๋อตงเข้าไปในป่าดอกท้อกระโดดขึ้นไปบนต้นท้อแล้วพิงกับมันให้ขาของเขาลงมา อูเจ๋อตง ผู้เฒ่าจือหยางยิ้มมากยิ่งขึ้นมองดูอูเจ๋อตงด้วยความชื่นชมราวกับกำลังมองดูร่างกายของเขา มาคุยกันเถอะอย่าอายเจ้าสามารถทำทุกอย่างที่เจ้าต้องการได้ผู้อาวุโสจือหยานส่ายขาด้วยเท้าเปล่าและนิ้วเท้าคริสตัลของเขา อูเจอตงเหลือบมองนิ้วเท้าโค้งของเขาสบตาแล้วพูดว่านับตั้งแต่ข้าปรากฏตัวเจ้าได้สัมผัสตัวข้าต้องการทำอะไรกับข้ากันแน่ ฮ่าฮ่าน้องชายเจ้าใจร้อนขนาดนั้นเลยเหรอผู้เฒ่าจือหยานมองอย่างเสน่ห์ให้ขาของเขาและเสียงของเขาก็ชัดเจนเป็นพิเศษข้าต้องการร่างกายของเจ้า ไม่ไกลนักต้วนเต๋อซึ่งนอนอยู่บนพื้นสูงเต็มไปด้วยความอิจฉาและพูดว่าผู้เคารพนับถือจากสวรรค์ประเมินค่าไม่ได้คำพูดของเสือและหมาป่าเหล่านี้คืออะไรทำไมข้าไม่พบสิ่งที่ดีเช่นนี้ ทำไมเขาถึงไม่ต้องการร่างของจักรพรรดิองค์นี้เป็นไปได้ไหมที่รูปลักษณ์ของจักรพรรดิองค์นี้ได้กว่าอูเจ๋อตงห้วยหวงรู้สึกสับสนเล็กน้อย ฮ่าฮ่า เย่ฟานฟังคำพูดของเฮยหวงและขี้เกียจเกินกว่าจะบ่น แม้แต่ต้วนเต๋อก็กลอกตาและฮวยหวงก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เด็กหญิงตัวเล็กๆที่มีเขาแก่ถักถามว่าพี่ใหญ่จือเอียนหมายความว่าอย่างไรเขาไม่มีร่างกายของตัวเองหรือทำไมเขาถึงยังต้องการร่างกายของลุงล่ะ เย่ฟานแตะหัวของเธอแล้วพูดว่าเด็กๆอย่าคิดอย่างสุ่มสี่สุ่มห้าแค่หลับตาก็พอแล้ว เด็กหญิงตัวเล็กๆพยักหน้าเม้มปากหลับตาและหยุดมอง เย่ฟานหันมองไปยังป่าดอกท้ออีกครั้ง รอยยิ้มตื้นๆปรากฏขึ้นที่มุมปากของผู้อาวุโสจือหยานนิ้วเท้าคริสตัลของเขาให้อยู่บนแก้มของอูเจ๋อตงและเขาพูดด้วยรอยยิ้มเต็มเปี่ยม ไม่พอใจมากเหรอที่ได้ยินว่าต้องการร่างกายของเจ้า อูเจ๋อตงฝืนยิ้ม ผู้เฒ่าจือหยานกระโดดขึ้นไปบนอูเจ๋อตงพันขาของเขาไว้รอบเอวและเอามือโอบรอบคอของเขาแล้วพูดว่า เจ้าอย่าขัดขืนข้าต้องการร่างกายของเจ้าและต้องการที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับเจ้า เขาค่อยๆลดศีรษะลงริมฝีปากของเขาเข้าใกล้อูเจ๋อตงมากขึ้นเรื่อยๆและลมหายใจของเขาก็กระทบแก้มของอูเจ๋อตง ในขณะนี้ทะเลสาบที่อยู่ห่างไกลก็หายไปความงามหายไปป่าดอกท้อหายไปวัชพืชหายไปและมีพื้นที่เปิดโล่งอยู่รอบๆราวกับกลับคืนสู่สภาพแวดล้อมที่เล่ยเจ๋อควรมี ผู้เฒ่าจือหยานรีบกระโดดลงจากร่างของอูเจ๋อตงและประสานมือไปทางทิศตะวันออกด้วยสีหน้าเคร่งขรึมและน้ำเสียงจริงจังแล้วพูดว่า จือหยานแสดงความเคารพต่อพระเจ้าแห่งฉีหยวน ไม่มีพิธีการเสื้อคลุมสีขาวเจ้านายของอาณาจักรซีหยางกระพือปีกและเดินออกมาจากระยะไกลพูดขณะเดิน จือหยานถูกใช้อย่างเลวร้ายถ้าเจ้าไม่บอกข้าว่าแอบฝึกฝนพลังของเจ้าตอนกลางดึกข้าคงไม่รู้ว่าพลังของเจ้าถูกใช้อย่างเลวร้ายขนาดนี้ทะเลสาบป่าดอกพีชและความงามล้วนเป็นของปลอมไม่มีความรู้สึกถึงความเป็นจริงหากนี่คือพลังที่เจ้าสร้างด้วยรูปแบบของดวงดาวเจ้าสามารถพูดได้เพียงว่าเจ้าไม่เหมาะสำหรับการฝึกฝน โปรดชี้แนะแก่ปรมาจารย์แห่งเมืองซีหยาง ข้ายุ่งมากและไม่มีเวลาเจ้าของซีหยางปฏิเสธ ผู้เฒ่าจือหยานกัดฟันอย่างลับๆเจ้าไม่มีเวลามาที่นี่เพื่อสร้างปัญหาเจ้ากำลังจะเอาร่างของอูเจอตงมาอยู่ตรงหน้าเจ้าและเจ้าปรากฏตัวอย่างตั้งใจ ถ้าเอาชนะได้ก็จะถูกตีไปนานแล้ว ปัจจุบันเป็นพลังที่สองของที่ไม่ชัดเจนและเขายังเป็นพลังที่สองด้วย แต่ช่องว่างระหว่างพวกเขาเหมือนอ่าว ขอบอกไว้ก่อนว่าคนที่นี่ไม่ว่าจะเป็นเขาหรือคนแถวนั้นต่างก็เป็นแรงงานคนสำคัญข้าจะแจ้งข่าวร้ายให้ฟังถ้าเล่นไม่ดีเจ้าจะต้องรับความเสี่ยงเอง เมื่อเร็วๆนี้เจ้าของเขตซีหยางรู้สึกว่าผู้เฒ่าจือหยางแปลกและหลุดออกไปตอนเที่ยงคืน หากเป็นอาณาจักรแห่งการฝึกฝนขั้นที่สองมันก็ไม่มีอะไรเลย อย่างไรก็ตามสิ่งที่นำเสนอในวันนี้มีไว้สำหรับชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าเขาข้าแอบฟังอยู่สักพักก็ได้ยินว่าเขาต้องการร่างของอูเจอตรงมันหมายความตามตัวอักษรหรือเปล่า เป็นไปได้ไหมที่จือหยานเพิ่งตื่นขึ้นมาและแทบรอไม่ไหวที่จะอยู่กับชายคนนั้น เขากระหายน้ำมากเหรอแต่มันไม่ปรากฏมาสักระยะแล้ว เจ้าของเขตซีหยางไม่สามารถเข้าใจได้จ้องมองไปที่ผู้อาวุโสจือหยางส่ายหัวสะบัดแขนเสื้อและหายตัวไปอยู่กับที่ ปฏิบัติตามคำสอนและส่งเจ้าแคว้นซีหยางผู้อาวุโสจือหยางยกมือขึ้นและพูดด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ในขณะที่ปรมาจารย์ของเมืองซีหยางหายตัวไปทันใดนั้นสีหน้าของเขาก็กลับมาเย็นชาและดวงตาก็เปล่งประกายความชั่วร้ายที่ไม่อาจอธิบายได้ ผู้อาวุโสจือหยางปรากฏว่าทะเลสาบและป่าดอกท้อในตอนนี้เป็นอาณาจักรที่เจ้าสร้างขึ้น นี่เป็นอาณาจักรที่สองของเขาหรือไม่เจ้าช่วยบอกข้าหน่อยว่าจะเข้าสู่อาณาจักรนี้ได้อย่างไร ยังไงก็เข้าใจสนามที่สองของเต๋าให้ชัดเจน ดวงตาของผู้อาวุโสจือหยางกระพริบเส้นควบแน่นทะเลสาบความงามและป่าดอกท้อก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง เขาขอให้อูเจอตงนั่งบนพื้นพิงตักของอูเจอตงเล่นกับผมของเขาและพูดว่าสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ตอนนี้คือพลังที่สร้างขึ้นจากพลังที่สอง พลังนี้สามารถเกิดขึ้นได้อย่างไร การฝึกฝนสู่อาณาจักรเต๋าที่สองรูปแบบเต๋าเชื่อมโยงกันก่อตัวเป็นอาณาจักรของตัวเองและค่อยๆอาณาจักรสามารถพัฒนาไปสู่อาณาจักรได้ในอาณาจักรนี้และโลกเป็นสิ่งที่อยู่ยงคงกระพัน เจ้าแห่งดินแดนซีหยางสามารถสร้างอาณาจักรได้หรือไม่เขาสร้างสถานที่เกิดใหม่นี้หรือไม่ อย่าพูดถึงเรื่องเก่านี้ทันใดนั้นการแสดงออกของผู้อาวุโสจือหยางก็เย็นชาและใช้เวลานานกว่าที่การแสดงออกของเขาจะฟื้นตัว แม้ว่าความแข็งแกร่งของสิ่งเก่านี้ไม่อาจอย่างรู้ได้แต่เขาไม่สามารถบรรลุขอบเขตของการกลับชาติมาเกิดได้ ไม่ว่าเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตามสามารถใช้งานเฉพาะในสถานที่เกิดใหม่เท่านั้นและไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ เจ้าจะออกจากการเกิดใหม่ได้ไหม พวกเราทั้งสองคนทำไม่ได้ อูเจอต้องถามอีกครั้งเจ้าเป็นใครทำไมมาอยู่ในที่แบบนี้ ผู้เฒ่าจือหยานตกตะลึงและพูดว่าต้องการเซียนเหมือนไม่ได้บอกเจ้าพวกเราเป็นใคร ผู้เฒ่าจือหยานยิ้มเหมือนดอกไม้แล้วพูดว่า น้องชายถ้าอย่างนั้นข้าจะบอกเจ้าว่าพวกเราทุกคนคือผู้สูงศักดิ์ ในเวลานั้นตงเฉินยังไม่ถูกพรากไปมันอยู่ที่มุมตะวันออกของทวีปบรรพบุรุษของมยกแห่งเผ่าพันธุ์พระเจ้าของเรามาที่นี่และรวมกับเด็กผู้หญิงหลายคนมีการพัฒนาอย่างแข็งแกร่ง ข้าถูกไล่ออกไปในเวลาต่อมาและไม่มีใครรู้ว่าตงเฉิงอยู่ที่ไหน ข้าไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ตื่นขึ้นมาในสถานที่เกิดใหม่น่าเสียดายที่ข้าไม่สามารถออกไปได้ที่นั่นเป็นข้อจำกัดที่เข้มงวดโชคดีที่ข้าได้ติดต่อกับคนนอกอาณาเขต พวกเขาปล่อยให้เราอยู่ในสถานที่เกิดใหม่ อูเจอตงขมวดคิ้วและถามว่าบันไดอะไร ผู้เฒ่าซีหยานกล่าวว่าตงเฉิงมีข้อห้ามที่แข็งแกร่งมากและผู้แข็งแกร่งนอกอาณาเขตไม่สามารถมาโดยตรงได้แต่พวกเขาต้องมาเพราะชะตากรรมของสวรรค์ถูกฝังอยู่ที่นี่ มหาอำนาจจำนวนมากจากนอกอาณาเขตกำลังพยายามหาทางมาที่ของเราตั้งใจที่จะสร้างเส้นทาง แม้ว่าจะมีเส้นทางแต่ก็มาไม่ได้ข้าได้ยินมาว่าตงเฉิงถูกห้าม แน่นอนมันมาได้ตงเฉิงที่งัดแงะเป็นเพียงพื้นที่ที่แตกหักต้องมีรอยแตกในโลกนี้ตราบใดที่ยังจับรอยแตกได้พวกมันก็สามารถมาได้ เจ้าหาเจอไหม ข้าไม่พบมันแต่เราคิดวิธีอื่น วิญญาณนางฟ้าจำนวนมากเสียชีวิตในการกลับชาติมาเกิดเหล่านี้เป็นสิ่งมีชีวิตโบราณและร่างกายของพวกมันมีพลังที่แข็งแกร่งมากเราใช้แผ่นวิญญาณเพื่อกำจัดวิญญาณนางฟ้าออกไปตราบใดที่พลังงานถูกรวบรวมจนถึงระดับหนึ่งเราก็สามารถสร้างได้บันไดตรงไปสู่เทพเจ้า ข้าเห็น อูเจอตงเข้าใจดีว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่ปรากฏว่าต้องมาที่ตงเฉิง การฟื้นตัวของพื้นที่ต้องห้ามจะต้องเกี่ยวข้องกับพลังงานที่ปล่อยออกมาจากนางฟ้าแห่งการทำลายล้าง คนเหล่านี้คือกลุ่มที่ถูกทิ้งไว้ในตงเฉิงและไม่ได้ออกไป ขึ้นอยู่กับข้อมูลจำนวนมหาศาลขนาดไหน อูเจอตงรู้สึกว่าในไม่ช้าตงเฉิงจะกลายเป็นที่มีกลิ่นหอมและสวรรค์และโลกทั้งใบจะต้องมาที่นี่อย่างแน่นอน ทันใดนั้นอูเจอตงก็คิดถึงคำถามสำคัญและพูดว่าเจ้าไม่ได้สร้างอาณาเขตของสถานที่เกิดใหม่เหรอ ไม่แน่นอนเราไม่มีความสามารถแบบนี้ข้าเดาว่าการกลับชาติมาเกิดอาจจะต้องผ่านบางสิ่งและกลายเป็นพลังของตัวเอง หนทางที่จะแตกอาณาจักรคือพลังตราบใดที่พลังเพียงพออาณาจักรแห่งการกลับชาติมาเกิดก็ถูกทำลายได้น่าเสียดายที่เราไม่มีมันเราทำได้เพียงรอบันไดที่จะถูกสร้างขึ้นแล้วปล่อยให้มหาอำนาจของเหล่าทวยเทพมา จากนั้นพลังยังถูกแบ่งออกเป็นสองประเภทช่วงเปิดและช่วงปิด จือหยาน อูเจอตงกล่าวว่ากล่าวคือเราเข้ามาได้แต่ออกไปไม่ได้บางคนเข้ามาได้และออกไปได้บางคนเข้าไม่ได้ จือหยางพยักหน้าเห็นด้วย เจ้าพูดถูกหากเป็นพลังที่เกิดจากรูปแบบก็สามารถควบคุมได้ตามต้องการหากเป็นพลังที่เกิดจากสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติก็ขึ้นอยู่กับว่ามันถูกสร้างขึ้นมาอย่างไรเช่นเดียวกับสถานที่นี้เจ้าสามารถเข้าไปได้เท่านั้นและออกไม่ได้ ถ้า ดึกแล้วถึงเวลาเข้านอนแล้วพรุ่งนี้ข้าต้องทำงานผู้เฒ่าจือหยางหาวลุกขึ้นยืนหยิกหน้าอูเจ๋อตงแล้วพูดว่าเจ้าอยากนอนกับข้าไหม เมื่อเห็นว่าอูเจ๋อตงไม่ตอบผู้เฒ่าจือหยานก็กลอกตาแล้วพูดว่าเจ้าเป็นหมาป่าตาขาวตัวน้อยจริงๆน้องข้าบอกข้อมูลมากมายให้เจ้าฟังและก็ไม่ได้นอนกับข้าด้วยซ้ำตกลงข้าไม่ทำให้เจ้าอับอายข้าไปก่อนนะ เขาบิดตัวแล้วจากไปเหลือบมองคนสองสามคนที่แอบฟังอยู่แต่ไกลอย่างตั้งใจและไม่สนใจ สิ่งที่เขาสนใจคืออูเจ๋อตง เขาเป็นกระดูกที่เคี้ยวยากจริงๆ ตื้ออย่างไรยังไงก็ไม่ขยับ ดูเหมือนว่าถ้าเจ้าต้องการได้ร่างกายอันล้ำค่าของเขา เขาไม่สามารถพึ่งพาสิ่งล่อใจแห่งความงามได้ เขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าและพูดในใจว่าร่างกายของข้าจะอยู่ได้ไม่นานถ้าเขาไม่เชื่อฟังแม้ว่าจะมีผลสืบเนื่องเขาก็จะต้องถูกบังคับในท้ายที่สุด ข้าไม่คิดว่าสักวันหนึ่งเทพเซียนตนนี้ยังจะทำเช่นนี้อยู่อย่างเดิมอย่างแน่นอน จบตอนที่202